ครับสวัสดีครับผมเฉลิมพงศ์อิเล็กทรอนิกส์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป แนะนำวิธีการซ่อม พัดลมนะครับ อาการนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว เปิดพัดลมหมายเลข1ไม่ทำ2ไม่ทำ3ไม่ทำนะครับ ไม่หมุนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊ก กดสวิตช์นะครับ1นะครับไม่ทำ2ไม่ทำนะครับ3ก็ไม่ทำนะครับ อาการนี้ ตรวจเช็ค เดี๋ยวเราต้อง เปิดดูที่ ใต้ ฐานตั้งก่อนนะครับว่า มีสายหลุดสาย หลวมหรือเปล่านี่ครับ แล้วก็เช็ค ตัวปลั๊กสายปลั๊กเนี่ยขาดในหรือเปล่านะครับนะ นะครับแป๊บนึงเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ อ๋อครับลืมบอกไปนะครับว่า เมื่อกี้ที่กด หมายเลข1 2 3แล้วเนี่ยสวิตช์หมายเลข1 2 3แล้วเนี่ย เสียงครางไม่มีนะครับเสียงครางไม่มีเนี่ยครับใบพัด หมุนโล่งนะครับนี่ ใบพัดหมุนโล่ง ไม่มีเสียงครางเกิดขึ้นนะครับของมอเตอร์เกิดขึ้น เดี๋ยวจะสันนิษฐานผิดประเด็นกันไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปเช็คดูว่า พวกสายไฟแล้วก็ สายไฟที่เข้าสวิตช์ออกสวิตช์นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนหรือว่าอาจจะเป็นเทอร์โมฟิวส์ นะ แต่ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์ หรือว่าเครื่องหมายบอกว่าใช้เทอร์โมฟิวส์ กับขดลวด มอเตอร์นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็เช็คเอาครับ ครับก็ เปิด ฝา ใต้ฐานของพัดลมออกเลยนะครับแล้วก็เช็คดู สายเลยครับว่า มีจุดไหนหลุดหลวมหรือเปล่าหรือว่าขาดหรือเปล่าเนี่ยครับ จากการตรวจเช็คแล้วนะครับ ตะกั่วบัดกรี ได้สนิทหมดนะครับสายไฟก็ไม่ขาดนะครับ อาการนี้น่าจะขึ้นไปทางมอเตอร์แล้วครับ แต่ก็ยังไม่แน่เดี๋ยวเราต้องเช็ค ว่าสายขาดหรือเปล่านะครับ โดยการตั้ง ใช้มิเตอร์เข็ม มิเตอร์เข็มก็ได้มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับ แต่ผมใช้มิเตอร์เข็มมัน สะดวกแล้วก็เห็นชัดดีครับ นี่นะครับตั้งกล้องก่อน ครับตั้งไปที่ย่านไหนก็ได้นะครับ ที่วัดใช้วัดความต้านทานนะครับ คูณ1ก็ได้คูณ 10K ก็ได้นะครับสูงๆก็ได้ ไม่เกี่ยว แค่เราอยากรู้ว่าสายขาดไหนหรือเปล่า ก็จับปลั๊กข้างหนึ่งนะครับ นี่ ข้างหนึ่งก็ไปวัดที่ขั้วนะครับขั้ว แสดงว่าสายไม่ขาดหนึ่งข้าง ทีนี้ก็กลับมาอีกข้างหนึ่ง กลับปลั๊กมาอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็วัด แสดงว่าสายไม่ขาดนะครับสายปลั๊กไม่ขาด ทีนี้ก็ต้องวิ่งขึ้นไปที่ตัวมอเตอร์ไปดูพวกเทอร์โมฟิวส์อะไรโน่นนะครับ คือผมอยาก ให้ดูวิธีการเช็ควิธีการทำงานเนี่ยครับว่า เวลาเราตรวจเช็คอะไรเป็นแต่ละขั้นตอนไปนะครับ คือบางคนอาจจะว่าเฮ้ยมันเสียเวลาเว้ยมึงทำไมไม่บอกว่าตัวเสียคืออะไรเลยครับ ก็อยากให้ดูขั้นตอนไปนะครับผมครับ เดี๋ยว ตั้งนี่ ทีนี้ก็ต้องมา จัดการข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรื้อถอดหมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถอดน็อตข้างหลังนะครับ แล้วก็ถอดชุดใบพัดนี้ออกหมดเลยแล้วก็เอาฝาครอบนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผม ขอถอดก่อนนะครับ รื้อออกเลยนะครับ เลย สังเกตดูพวก ซีด้วยนะครับว่าบวมหรือเปล่านะครับ มีอาการบวมไหมนะครับ สายเสยอยู่ดีครบครับ ทีนี้ก็ต้องได้มาเปิดตัวมอเตอร์แล้วนะครับ แกะตัวถอดมอเตอร์ออก นะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะครับนี่จะใช้คีมดึงออกนะครับ ครับสลักนะครับสลักเพลาดึงออกใช้คีมดึงออกครับ ต่อมา น็อต4ตัวนะครับนี่ แล้วก็ขันออก2ตัวบนก่อนนะครับแล้วก็ ใช้สายไฟหรือว่าเชือกนะครับ สอดเข้าไปในรูน็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะมัดกันไว้ก่อนนะครับ รูอีกข้างหนึ่งเล็กไปนะครับต้องได้ปอกสายไฟนะครับ สอดเข้าไป ก็ทำกันสดๆนะครับก็คือผมไม่ได้ เตรียมการไว้นะครับทำไปพร้อมกันเลย ให้ดู ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไปเลยนะครับ ไม่หมกเม็ดนะครับ ไม่เตรียมไม่ทำ เอา อาการเสียจริงมาให้ดูเลยนะครับ เสียจริงแล้วก็ทำจริงเลย นี่ ตัวนี้ออก นี่นะครับ ครับกลับเอาสายไฟไปมัดเหมือนเดิมนะครับ ไว้ก่อน แล้วก็ ดึงเอาตัวเพลาออกนะครับ ตัวโรเตอร์ออกนะครับ ต้องระวังนะครับอย่าให้โดน ขดลวดนะครับ เดี๋ยวขดลวดเป็นรอยแล้วก็ ช็อตกันอีกนะครับ ค่อยๆดึงออกมาครับ นี่ครับ อันนี้พัดลมยังใหม่อยู่เลยนะครับใหม่อยู่ จับประคอง ถอดสายไฟออกนะครับ หรือว่าเชือกที่เรามัด ตัดตัวนี้หน่อย นี่ เคเบิลไทนะครับตัดทิ้งเลย ดึงสายไฟขึ้นมานะ นี่ เจอสาเหตุแล้วครับ นี่ครับ สายเส้นสีขาวนะครับ หลุดออกจากตรงไหนมา หรือไม่ได้ใช้งาน แป๊บหนึ่งนะครับ ครับสายไฟเส้นสีขาวนะครับนี่ น่าจะหลุดมาจาก ตรงนี้นะครับ นี่ที่ผ่าน ตัวนี้เป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์แบบ แบนนะครับหรือว่าสี่เหลี่ยม นะครับ จับตรงนี้ วิ่งผ่านเส้นสีเทาไปเข้า capacitor นะครับนี่ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพลิกดู ข้างใต้นะครับว่าเส้นสีขาวต่อกับอะไรนะครับ ตัดไปก่อน พลิกให้ดูนะครับพลิกให้ดู นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่า สายไฟเส้นสีขาวนี่นะครับ วิ่งมาเข้ากับ สายไฟ นี่ครับต่อกับสายไฟโดยตรงเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งของ สายปลั๊กนะครับที่เข้ามานี่ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนี่จะผ่านสวิตช์นะครับนี่ ผ่านสวิตช์ ก็แล้วแต่นะครับตัวปลั๊กนี่เราไม่พูดถึงว่ามันจะเป็น นิวตันหรือว่าเป็นลายนะครับหรือว่าไฟ เพราะมันสลับขั้วเสียบกันได้นะ ก็คือ ไฟขาดไปหนึ่งเส้น ที่มาจ่ายให้กับตัวมอเตอร์เองนะครับตัวขดลวดมอเตอร์เอง นี่ครับก็สังเกตดูจุดต่อเลยนะครับว่า ตัวนี้มีสายตัวนี้ก็มีนี่ครับแดงน้ำตาลดำส้ม แต่ตรงนี้มีรอยบัดกรีแต่ไม่มีสาย ตรงนี้ นะครับก็มีเนี่ย เดี๋ยวผมเอาสายมาบัดกรีเข้าตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองเทสดู เดี๋ยวทำการบัดกรีเลยครับ มัด ต้องระวังนะครับเดี๋ยว หมดขดลวดเป็นรอยแล้วก็เดี๋ยวมีปัญหาซ้ำมาอีก เดี๋ยวเสียบหัวแรงก่อนครับ หัวแรงร้อนแล้วครับ ผูกสายเสร็จแล้วนะครับ เอาตะกั่ว แตะที่สายไว้ก่อนนิดนึง นี่ก็มาเข้าขอโทษครับ ขั้วที่ สายไฟหลุดออกไปเลยนะครับบัดกรีเข้าเลย เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะวัดความต้านทานว่าสายขาดหรือเปล่านะครับ ตอนวัดความต้านทานเดี๋ยวผมไม่ถ่ายแล้วนะ แล้วก็ จะประกอบเลย ประกอบแล้วก็ลองให้ดูเลยครับ นะครับ แนะนำอีกอย่างนะครับว่า ขณะที่เราประกอบตัว มอเตอร์เนี่ยครับ คอยหมุนแกนโรเตอร์ด้วยนะครับ ว่าให้มันหมุนคล่องตลอดเวลานะครับ ตอนที่เราอัดน็อตนะครับ อัดทะแยงนะครับ อัดแน่นนะครับ ตอนนี้อัดแน่นแล้ว แล้วก็ นี่ครับ หมุนได้คล่องแล้วครับ ทีนี้ก็ยังไม่ต้องประกอบนะครับ ทดลองเลยครับ เสียบปลั๊กเลย นี่ครับ เอาสวิตช์ค้างนะครับ ทำงานเลย หมายเลข2นะครับ หมายเลข1 0 เลข1 เลข2 เลข3เนี่ยครับ อันนี้ก็ถือว่า คือสาเหตุที่เราเจอแล้วนะครับ ก็คือ สายไฟขาดไป1เส้นนะครับ ตรงบริเวณ จุดบัดกรี ของขั้วมอเตอร์เองนะครับ ครับ อันนี้ก็ ทำให้ มอเตอร์หมุนได้คล่องแล้วก็ ประกอบปิดงานได้เลยครับ ทำความสะอาดส่งลูกค้า นะครับ อันนี้ก็ จบ สำหรับอาการนี้แล้วครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อันนี้ประกอบแล้วก็ ทดลองให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้หมายเลข1นะครับ เปิดเบอร์1นะครับ หากใครมีปัญหา เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เสียนะครับ ต้องการซ่อม ก็ ทักไลน์สอบถามได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube ได้นะครับ ว่า ถามอาการเสีย จุดเสียมีตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ควรแก้ไขยังไงครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ